ทุกคนเรามาถ่ายกันใหม่นะคะในภาคที่สองเมื่อกี้เรายังพูดไม่จบเลยเดี๋ยวมันปิดก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ
แต่ผู้ถ่ายกล้องเขาปิดอ่ะ
ใช่เขาปิดก่อนเพราะเขาบอกว่าเวลาไม่ถึงกำหนดนะคะทุกคนมามากินกันต่อค่ะ สวยไหมคะ
ตรงนาทีตรงนาที ตรงนาทีก็คือแบบ
นี่ค่ะดูเต็มเต็มเลยค่ะ นี่เรากินพิซซ่าสดๆเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะเราเวฟค่ะ คือตอนนั้นเราเพิ่งเมื่อวานเราเพิ่งกินพิซซ่าไปประมาณสองชิ้น
ใช่คนนี้สองชิ้นหนูก็สองชิ้น
ใช่แต่ที่จริงแล้วเรากำหนดว่าเราจะกินสามชิ้นแต่พี่ว่าพี่ไม่กินพี่ก็เลยทำตกไปค่ะทุกคน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ อ่า
เลยนะคะ อร่อย
อืมจับไม่ออกค่ะทุกคน
อืม
ไป
อร่อย มันแต่แข็งแข็ง
ขอกินหน่อยดี กัดขอกินหน่อยขอกิน
อืม
mako กัดตั้งหลายรอบเลยนะ งานสุดท้ายพี่
อืม
ก็มาตอน mako กินไม่กินไปตั้งเยอะแล้วพี่ยังไม่ได้กินเลย
น้ำของเราอ่ะ ของเราอ่ะ
ยังพี่ไม่ได้เต็นนะ
ไม่เป็นไร
โอเคไม่ไม่พี่ไม่มักพี่โดได้จบ ทุกคนคะเมื่อกี้เรานุ่งกันนะคะใช่ไหมคะ
อ่ะ
เราขี้แตกกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้อเล่นค่ะ
ได้ค่ะ แย่หมดเลย
<laughs>
เออ เคี้ยวไม่ออก อร่อย คือบ้านใคร บ้านใครคะ <laughs> อยู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน เขามีเต็นท์ด้วยใช่ไหม ไป
ทำไมว่าทำไมพี่ถึงกินอันสุดท้าย
อืม
พี่ทำให้ฟันพี่หลุดไปเลยเพราะเนี่ย เลือกกันออกค่ะทุกคน แข็งมากเลยอะ
คืออันนี้เราก็ถือก็คือ
บลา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 บิลลี่บิลลี่บิลลี่บะ
น้องก็เหมือนกันที่เราใช้ที่ที่เรากินเดียวกันพอเลยไหม
ไม่เอาโอเคโอเค อืม
นะคะโยนไข่
ทุกคนเราจะพาไปเล่นกับอาชีใช่ไหมคะ
อือ
ทุกคนเวลาใกล้หมดแล้วเราต้องรีบกินนะคะ เนี่ยมันพอพอเมื่อไหร่เกินห้านาทีนะมันจะหมดเวลาเลย ใกล้ห้านาทีแล้วเหลืออีกสองวิ เรากินได้หมดเลยนะคะเพราะมันเหลือเท่านี้แล้วค่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะมา
ก็แล้ว
เออ มา
แล้วก็นะคะผู้ชม
อร่อยค่ะ